ไปไม่ได้ แม่ไม่รับสายอ่ะ
อุ้ย
ได้
เอ้ยคุณด่าผมได้ดิวันเนี้ย ด่าหน่อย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 
ทำไม
ขอบคุณครับ
สู้ๆ เอาคืนมาเอาคืนมาด้วย
ไม่ทำไม่เป็นทำไงอ่ะ ทำยังไงทำยังไง
นี่ต้องทำอย่างนี้นะดูนะ คุณเพชรคุณเพชร
ครับ ทำไงอ่ะ
ว้า
บอกหน่อย
อยากทำมากๆอยากทำมากๆ
กด เอฟ สาม ไม่ได้ด้วยอะทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
เพจดาว
แล้ว
สแลช
แล้ว
ตัว E
แล้ว
แล้วก็ตัว L
แล้ว
A P
พี่เหรอ
ใช่ L A P ครับ แล้วก็ D A N
ทำแบบนึงขอใหม่
ได้
อ่ะพีแล้วไงต่อ
อันไหน L A P ยัง คือตอนนี้มีอะไรแล้วบ้างเนี่ย
แล้ว
อ๋อ ไม่ต้องพูด อ๋อ พูดไม่ได้หรือเปล่า slash E เว้นวรรค L A P D A N C D
อะไรนะ
เลข
<laughs> ถึงตัวเออ่ะ
ได้ยัง D A ใช่ปะ
ใช่
แล้วก็ตัว N
N
เออ แล้วก็ตัว C
อ่ะ
แล้วก็ตัว E
อ่ะ
แล้วเลขสอง
<laughs> อย่างชอบ
ถูกแล้วถูกครับถูกแล้วถูกแล้วถูกแบบนี้
ท่านี้ใช่ปะ สวยครับ
อย่างเงี้ยแหละ
อย่างเท่อะบอกเลย
ถ้าลองเปลี่ยนเปลี่ยนเลขสองเป็นเลข ก็ลอง กดเพจดาวแล้วก็กดลูกศรชี้ขึ้น แล้วก็เปลี่ยนเลขเอ้ย
เอ้ยผิดอันผิดอันโทษ อันไหนนะ เอ่อดีอะไรวะลืมละ N อ๋อ
น้องไม่ชอบคนทะเลนแต่เธอบอกชอบคนเต้น
เอ้ยอะไรอะไฟฉายเหรอ
บัมบัมบัมบาลาลัมบัม
เอาปะ
ไม่เอา
บัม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 บาลาบาลัมบัมบัม
จริงๆอันเนี้ยเราต้องทำวนประมาณสิบสามรอบน่าจะโชคดี ปานี้เอาให้ครบสิบสามนะ
อ่ะนับให้หน่อยดิ คุณนับดิคุณนับดิ
<chuckles>
กี่รอบแล้ว
จะไม่ จะไม่หยุดจริงๆเหรอ
เอาก็สิบสามรอบไงคุณนับดิ
อู้หู
โหอย่างผิว
เอ้ยลีลาเกินไปปะวะ
<laughs>
เกินไปปะวะ อืม <chuckles>
ยังยังไม่บอกให้หยุดอีกนะ
คือตัวเปียกๆด้วยอะ ไม่ก็ดูเราชอบอ่ะอืม พอพอแล้วเดี๋ยวโชคจะไม่ดี
<laughs> อ๋อโอเค
พอ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วแล้ว
ไม่ใช่ไปแอบทำคนเดียวนะเข้าใจปะ
อะไรนะ
ไม่ใช่ไปแอบทำคนเดียวว่างๆอะติดใจอะไรเงี้ย
มันมีกี่เลขอะจะลองกดได้หมดเลย
มันเยอะมากอะโคตรเยอะเลย
<laughs> แล้วคุณจำได้หมดได้ไงอะ หรือว่ามั่วมา
ไม่มั่วไม่มั่วครับ ไป เอาเงินไปฝาก
เขาพูดว่าอะไรนะ อะไรนะขออีกทีได้ป่ะ
เอาเงินไปฝาก
ที่ไหนอะ
ไอ้นี่ไงที่ที่ฟู้ดมั้ง
เอาดี
ที่ธนาคารไงครับ
ๆธนาคารมันมีตั้งหลายที่อะ
อืมตรง ตรง อืม ตรง
โอเคปะ
เอ้ยไปเอารถมาเร็วๆ ไป ตรงตรงตรง พูดสิ ตรง ที่ซ่อมรถน่ะเขาเรียกว่าอะไรอูเออ
ตรง โอ้